สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่างวิทย์เลิงนกทาครับนี่ครับมาเบิ่งครับคนสู้ชีวิตชายคนนี้เป็นชายสู้ชีวิตนักก็เอาเบากระสู้ครับงานการที่บ่มีผู้ใดอยากเฮ็ดครับแต่ว่าชายคนนี้ก็เลือกที่จะทำเห็นบ่ครับโอ้โห นะครับเออทำงานบนความเสี่ยงครับเอ้ยเส้นทางรถไฟครับผมลอยฟ้าบ่ได้หรอ <laughs> เป็นลอยฟ้าหรือลอยดินนี่ครับเห็นบ่ครับเออสู้ชีวิตเหตุการณ์เหตุงานกะมักกะเม่นครับเหตุงานคนเดียวนี่แหละครับความจนครับต้องดิ้นรนสู่ชีวิตต่อไปเห็นบ่ครับพี่น้องครับโอ้ยมันบ่แม่นธรรมดาชายคนนี้พุ่นครับทำงานแบบขมักเขม้นแล้วโอ้ยพุ่นนะ นี่แหละครับชีวิตคนเฮาต้องดิ้นรนต้องสู้ครับคันบ่สู้ก็บ่แม่นคนล่ะครับพี่น้องครับเห็นบ่ครับเป็นการเป็นงานที่โอ้โหบ่มีผู้ใดอยากเฮ็ดอยากสร้างเลยครับแต่ว่าชายคนนี้ก็เลือกที่จะเฮ็ดจะสร้างครับ โอ้ย หนักปานใดก็ต้องแบกครับหนักปานใดก็ต้องสู้ครับตกอับจนไปลักสายไฟเขาโอ้ยบักห่ามึงเอ้ยมึงก็เบิ่งคลิปสร้างวิทย์แน่พอได้สร้างอาชีพบักอันนี้ก็ได้มึงเอ้ยเดือดร้อนซ้ำใดครับสร้างอิเล็กทรอนิกส์ก็ยังบ่ทันได้ตกอับพอได้ไปซิ่งทองเด้บ่ทันได้ยินข่าวว่าสร้างอิเล็กทรอนิกส์ไปซิ่งทองครับผมครับ <laughs> มาเบิ่งสาวโรงงานมาเนี่ยเหตุเพลิงไหม้ทำให้สาวโรงงานหนุ่มโรงงานสองร้อยกว่าชีวิต
พี่ทางโรงงานเขาหยุดกี่วันนะครับพี่
เขาปิดกินเลยกิจการเลยค่ะ
ตกงานครับ
ปิดเลยเหรอแล้วแล้วพวกเรามีคนงานทั้งหมดกันกี่คนนะพี่
ปิดเลยค่ะค่าเยียวยาอะไรก็เราก็ไม่ได้
ฮะ
มีมีคนงานกันทั้งหมดกี่
สองร้อยกว่าคนค่ะ
สองร้อยกว่าคนเขาหยุดงานทันทีเลยเหรอฮะ
จะ ปิดปิดกิจการเลยค่ะ
ยาวเลย
เข้าโรงงานไม่ได้แล้วค่ะ
แล้วแล้วตรงนี้เรารู้ล่วงหน้าอะไรมาก่อนไหม
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ
พอไหม้แล้วก็ปิดเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เขาปิดเลยค่ะ
แล้วมีทางหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลพวกเราบ้าง
ยังไม่มีเลยค่ะมีแต่เงินเดือนมีแต่
ไม่มีเลยค่ะ มีแต่เงินเดือนเดือนสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มีคำอะไรให้เราต้องไอ้นี่เลย
เขาไล่กลับบ้านเลยค่ะ
เขาไล่กลับบ้านเลย
แล้วแล้วพวกพวกเรามีตัวแทนอะไรไปคุยกับทางโรงงาน
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะตอนนี้เราไม่มีอะไรมาช่วยเราเลย
ไม่มีอะไรสักอย่างเลยค่ะตอนนี้พวกเราอยู่มายี่สิบสามสิบปีเนี่ยไม่มีอะไรให้สักอย่าง
อายุงานทุกคนน่ะยี่สิบสามสิบปีหมดแล้วสามสิบ
แล้วเงินเดือนก็มีการบอกว่าเนี่ยหัวหน้าหนูเนี่ยเขาพูดอะไรไม่ออกเลยอ่ะ
นี่พี่คนนี้ นี่หัวหน้านี่พูดอะไรพูดไม่ออก
เขาแค่บอกว่า
เขาให้กลับบ้าน
ให้แต่เงินเดือนเงินเดือนสุดท้ายค่ะ
ให้เงินเดือนเดือนสุดท้าย
แล้วก็ให้กลับบ้านไปก่อน ค่าเยียวยาอะไรเขาไม่มีให้เขาต้องรอประกันอย่างเดียว
เขาเขาเขารอประกันค่ะ แม้แต่ไม่มีหน่วยงานอะไรมาช่วยเราเลยตอนนี้
แล้วเขาไม่ เขามีพูดคำเดียวว่าเขาก็ไม่มีเหมือนกันเขาไม่มีเหมือนกันแล้วพวกหนู พวกหนูจะกินอะไร
จะกินอะไร แล้วอายุก็สี่สิบห้าสิบกันแล้วให้ไปสมัครงานใหม่จะไปสมัครที่ไหน
ไม่มีอะไรรองรับอะไรให้เลยมีแต่บอกว่าเงินเดือนก็ไม่รู้จะให้วันไหน
แล้วตอนนี้พวกเราตั้งตัวแทนขึ้นมาหรือยังว่าจะเข้าไปคุย
พวกหนู ยังไม่มีใคร
ไม่มีตัวแทนเลยค่ะ
กล้า มีตัวแทนเลยค่ะ
หรือหรือว่าจับกลุ่มกันเข้าไป
จับกลุ่มเข้าไป
ขอความช่วยเหลือ
แค่อยากฟัง
แล้ว
จากหน่วยงานอะไรยังมีมีการจับ
ยังไม่มีอะไรค่ะยังไม่มีใคร
ไม่มีค่ะ
นี่เขาก็ไล่ออกมาไม่ให้เข้าเนี่ย
ไอ้นี่มา
ให้เยียวยาพวกเราไปก่อน
ตอนนี้เรากังวลหรือว่าหนักใจอะไรไหมแม่
หนักใจว่าเราจะต้องทำยังไงกันต่อไปเพราะว่าไม่มีตัวแทนช่วยเหลือเราตอนนี้ไง
ก็คือเหมือนกับวันนี้เราโดนปล่อยลอยแพแล้วค่ะ
ก็คือ ปล่อยลอยแพมีทั้งฝ่ายบุคคลเขาให้ทำเรื่องไปประกันสังคมอย่างเดียว
ปล่อยลอยแพไปเลย เราไม่มีความมั่นใจเลยว่าเราจะได้อะไร
เรายังไม่รู้ว่าเราอายุงานมาเยอะแล้ว แต่เราจะได้อะไรล่ะ
อย่างน้อยๆเราน่าจะได้สักสามเดือนหรือว่าหกเดือนอะไรมั่งก็ยังดี
เหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากไฟไหม้โรงงานครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเหตุการณ์แบบนี้ก็จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะเออทุกซ้ำกำซ้อนกับโรคระบาดกับพวกนั้นน้ำท่วมกับพวกนี้โอ้ยยังมาไฟไหม้โรงงานเจ้าของโรงงานก็ปิดหนีเจ้าของโรงงานก็อาจสิเป็นผู้ถือหุ้นหรือว่าเจ้าของโรงงานอยู่ต่างประเทศครับม่วนเสือม่วนสัตว์เปิดอาดลาดไปต่างประเทศพะนะโอ้ยไฟไหม้มีนัยยะหรือเปล่าเอ่ยฮึ น้ำท่วมกับพระท่านเจ้าครับพี่น้องชาวนครราชสีมาครับม่วนน้ำมาฮือมาครับไหลไปหาพี่น้อง อัดพุละกำไฟทั้งนครราชสีมาน้ำไหลบึ้มบึ้มอยู่เดี๋ยวนี้โอ้จักสิพัดผ้าหยังมาเนี่ยพี่น้องเอ้ยน้ำเสียกับพวกนั้นครับผมแต่ว่าก็ยังไข่อยู่ครับที่มันไหลครับแต่ว่าถ้ามันนิ่งนะมันจะเป็นน้ำเน่าน้ำเสียนะพี่น้องเด้อทางนครราชสีมาครับอย่าแช่น้ำโดนเลยเด้อ พายุครับพายุหมาเหล่า พายุหมาเหล่าครับ อันถึกถึกไอความเย็นครับถึกอากาศเย็นดันลงพุ่นละครับไปทางตะวันออกตะวันตกลงใต้ไปพุ่นละภาพความเสียหายนี่จากจังหวัดยะลาครับพี่น้องครับโอ้ยพายุเข้าครับ โอ้ยน้ำกัดเซาะดินครับเอ้ยเปเพครับน้ำไหลเข้าบ้านน้ำกัดเซาะสะพานครับผมครับ มุนเพเปห้างไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยเออเงื่อนกะสุด โอ้จักสิว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะสะพานกะห้างโอ้ยเอาจักสิว่าจังไดให้ธรรมชาติกะกระนำซ้ำเติมคักกะไดตึงเลิกระบาดเติงน้ำท่วมโอ้จักสิว่าจังไดล่ะพี่น้องเอ้ยเอาบืนไตนิ้วก็ขอจากอำลาพาจากไป เบิดแนวสิเว้าล่ะพี่น้องเอ้ยสวัสดีครับเป็นกำลังเอกกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย